รายการนี้เป็น MacBook Pro สิบห้า นิ้วปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ มาให้เราช่วยอัปเกรดให้นะครับ เนื่องจากว่าใช้มานานแล้วก็เกิดอาการช้าบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เลยแนะนำว่าอัปเกรดจากฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเป็น SSD เข้าไปเลย ทีนี้ลูกค้าก็ไม่ได้ใช้ความจุเยอะอะไรเอาไว้ทำเพลงแต่งเพลงนิดหน่อยนะครับ เปิดเพลงอะไรพวกนี้นะครับ ก็แนะนำไปที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกก็พอแล้ว เพราะว่าลง โอ เอส เสร็จก็รวมแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ตีไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิกะไบต์ ก็จะเหลือพื้นที่อีก สองร้อย เพื่อจะเอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ จากนั้นก็มีเรื่องของ modify ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ เกิดลำโพงแตกแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนลำโพงเซตใหม่เข้าไปนะครับ ซ้ายขวาพร้อมซับวูเฟอร์นะครับสำหรับตัว สิบห้า นิ้วปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่ แล้วก็จากฮาร์ดดิสก์ก้อนเก่าที่อยู่ในเครื่องนะครับ ก็เอามาใส่บล็อก external แบบนี้ เอาไปทำ Time Machine Backup ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเปลี่ยนเป็น SSD แล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่ SSD เกิดมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับ ถ้ามันเกิดว่าเสียขึ้นมาเนี่ย ข้อมูลมันกู้กู้คืนมาไม่ได้นะครับ ก็แนะนำลูกค้าเลยว่าทำเป็น Time Machine Backup ไว้เลย auto ไว้เลยนะครับ ก็คือใช้งานไปก็เอามาเสียบ external ที่เป็น Time Machine สักครั้งหนึ่งเพื่อให้มัน full backup นะครับ เวลาที่เกิดปัญหากับ SSD เนี่ยก็จะได้มีข้อมูลสำรองไว้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะครับว่าพออัปเกรดแล้วเนี่ยจากเครื่องปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สิบสอง ปีแล้วนะครับ ลง โอ เอส ใหม่เสร็จเปลี่ยน SSD เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาเปิดเทียบกับ MacBook Pro ปี สองพันสิบแปด ให้ดูรุ่น Touch Bar ว่าความเร็วในการเล่นอินเทอร์เน็ต ในการเปิดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันสู้กันได้ไหม ตัวนี้เครื่องรุ่นนี้ลูกค้าอัพแรมมาแล้ว สิบหก กิกแล้วด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องปี สองพันสิบเอ็ด กับเครื่องปี สองพันสิบแปด ใช้งานต่างกันยังไง หรือพออัพแล้วมันดีขึ้นไหมนะครับ ก่อนอื่นเลยก็มาแกะเปลี่ยนตัว SSD กันก่อนนะครับ เบื้องต้นก็แค่ใช้ไขควงสี่แฉกนะครับ ไขควงแฉกธรรมดาเลย แต่ถ้าให้ชัวร์เลยก็คือมันจะมีหัว พี เอช ศูนย์ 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 สี่ ตัวนะครับ มันจะพอดี ถ้าหัวใหญ่กว่านี้มันจะไม่แมทแกะอัปเกรดฮาร์ดดิสก์ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือแค่ถอดเปิดฝาออกมานะครับ แล้วก็ลอยขั้วแบตออกนะครับ ขั้วแบตของ สิบห้า นิ้วก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วฮาร์ดดิสก์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ออกมา แล้วก็ดึงฮาร์ดดิสก์ขึ้นแบบนี้นะครับ ชักขั้วออก ตรงๆ ตรงนี้จะเป็นหัว Torx เบอร์ ที ห้า ที ห้า ที หก อ่า อันนี้ฮาร์ดดิสก์เก่าของลูกค้าเป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับ ก็เอามาทำการใส่ บล็อก external แบบนี้ เพื่อใช้เป็น Time Machine ได้เลยนะครับ หรือจะเอาไปใช้ทำเป็น external เก็บข้อมูลก็ได้นะครับ แค่นี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเสียบ ผ่าน สาย ยู เอส บี แบบนี้ มีไว้ให้นะครับ เป็น ยู เอส บี สาม ลำโพงก็จะอยู่นี่เลยครับ นี่คือ ซับวูเฟอร์ นะครับ แล้วก็จะมีลำโพงด้านขวาอยู่ใต้ ดี วี ดี นี่นะครับ ก็ แกะสายแพรนี้ออกมาก่อน ถอดลำโพงรอไว้ก่อนเลย แล้วก็แกะ C ตัว ดี วี ดี นี้ออกนะครับ น็อตแฉกสามตัวตรงนี้ ตรงนี้เป็นสายกล้องนะครับ ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันบางและเล็กมากนะครับ นี่สายสัญญาณของ Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth ตัวนี้นะครับที่เป็นการ์ด Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth ในตัวเดียวกัน จากนั้นก็ถอด ดี วี ดี ออกครับ น็อตสามตัวนะครับ ที่ลำโพงด้านขวา เครื่องนี้แสดงว่า ใหม่มากจริงๆ ไม่เคยถอดเลย โอเค เปลี่ยนฝั่งขวาเข้าไปก่อน นี่นะครับ ต้องเอาน็อตชุดเดิม ใส่กลับเข้าไป โอเค ฝั่งขวาเรียบร้อย แผ่น ดี วี ดี ผมจะจัดการทีละฝั่งนะครับ จัดการฝั่งขวาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปจัดการฝั่งซ้าย เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ย ตัว ลำโพงเนี่ยมันจะอยู่กับเมนบอร์ดนะครับ ซึ่งเวลาแกะเนี่ยชุดน็อตมันก็จะอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมามั่วกับฝั่งขวาเนี่ย มันก็จะทำให้ยากต่อการทำด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดหลงลืมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้มันผิดพลาดได้ง่ายนะครับ โอเค ด้านขวาเรียบร้อย ใส่ เอส เอส ดี กลับเข้าไป ใส่กลับเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็มาจัดการกับลำโพงฝั่งซ้ายนะครับผมที่อยู่ใต้เมนบอร์ดตัวนี้ ตอนนี้เราก็จะถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ผมจะวางน็อตเป็นกลุ่มๆนะครับ เพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับ ตำแหน่งเวลาถอดออกนำกลับเข้าไปเนี่ยมันต้องตำแหน่งเดิม
จังหวะนี้บอกแล้วว่าอย่าใช้แรงนะครับ ค่อยๆ ละมุนละม่อมละเมียดละไมนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้น่าจะไม่ถูกแกะเลยแหละ ตั้งแต่ออกจากศูนย์ สิบสาม ปีอะ คิดดู ค่อยๆ ละมุนละม่อม เจ้าของเขารักของเขามากเลยอะ เครื่องนี้ ดูแล้วอะสภาพเก็บมากกว่าใช้เลยแหละ ถึงได้ต้องมา modify แบบนี้นะครับ
ลำโพงด้านซ้ายนะครับ จะอยู่ใต้เมนบอร์ดเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ฝั่งซ้ายไม่ค่อยเป็นไร ไม่ค่อยเสีย ส่วนใหญ่จะเป็นซับวูฟเฟอร์ตัวนี้ที่ขาดนะครับ ในที่นี้ก็แกะ แต่โหสภาพเมนบอร์ดลูกค้าคนนี้สุดยอด โอเค เดี๋ยวเราก็อันนี้คือจะถอดมาใส่ซิลิโคนระบายความร้อนใหม่นะครับ เพราะว่ามันสิบกว่าปีเนี่ย ผมคาดว่าลูกค้าไม่น่าจะเคยไปแกะเช็ค modify ทำความสะอาดอะไรที่ไหนมาแน่ๆ แห้งสนิท แข็ง <laughs> โอเค
ซิลิโคนระบายความร้อนเนี่ยมันก็มีอายุการใช้งานของมันนะครับ ถ้าเกินสองปีไปแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะแห้งแบบนี้หมดแหละ เพราะเรารู้แล้วก็มีประสบการณ์กับเรื่องนี้ เราเลยทำให้ลูกค้าไปเลย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องแจ้ง รอดูตอนจบนะ เดี๋ยว test ให้ดูกับ MacBook Pro Touch Bar ปี สองพันสิบแปด โอ้โห ผมยังตะลึง อึ้งทึ่งเสียวจริงๆ ไม่น่าเชื่อ ไม่อยากจะบอก เดี๋ยวหาว่าสปอย ไปรอดูกัน
โอเค นี่คือสาย คีย์บอร์ด backlight นะครับ ถ้าไปซ่อมมาแล้วไฟคีย์บอร์ดไม่ติดก็คือ ลืมใส่สายนี้ครับ
เราจะใส่ถุงมือตลอดเวลาที่เราประกอบเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ถุงมือเนี่ย ผมก็ยังคิดอยู่ว่า ไอ้คราบเหงื่อเนี่ยบนมือเราอ่ะก็จะไปโดนลายวงจร มันก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้ ถ้ามันไม่ดี โรงงานผู้ผลิต เขาจะให้พนักงานเขาใส่ถุงมือทำไม
ก็เรียบร้อยนะครับ อัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วใส่ เอส เอส ดี เข้าไปแล้วนะครับ Format ลงใหม่เรียบร้อยเป็น macOS High Sierra นะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวเปรียบเทียบมาให้ดูนะครับ เป็น MacBook Pro สิบสาม นิ้วปี สองพันสิบแปด นะครับ รุ่นใหม่ล่าๆเนี่ยนะครับ ที่ ฮาร์ดดิสก์เป็น Sol อ่า เป็น Flash Storage แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เล่นเน็ตนะครับ เปิดเครื่องอะไรพวกนี้มันจะประมาณไหน อ่า เดี๋ยวเบื้องต้นเปิดเครื่องให้เท่ากันก่อนนะครับ อันนี้ฝั่งนี้เป็น MacBook Pro สิบห้า นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ อัปเกรด เอส เอส ดี ไป แล้วก็ ซี พี ยู เป็น สองจุดศูนย์ ไอ เจ็ด อ่า แรม สิบหก กิก เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก ฝั่งนี้ ซี พี ยู เป็น สองจุดเท่าไหร่ ไอ ห้า เดี๋ยวสักครู่นะครับ น่าจะเป็น สองจุดสาม ไอ ห้า นะครับ แรม แปด นะครับ ฮาร์ดดิสก์ ห้าร้อยสิบสอง สองจุดสาม ไอ ห้า ครับ แรม แปด แล้วก็ Flash Storage ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ฮะ เริ่มต้นจาก เดี๋ยวลอง shutdown แล้วก็เปิดพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ฝั่งนี้ปี สิบเอ็ด นะครับ ฝั่งนี้ปี สิบแปด MacBook Pro เหมือนกัน สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โห อื้อหือนิดเดียวนะครับผม ใกล้เคียงใกล้เคียงโอ้รุ่นพี่ถือว่าทำได้ดี หนึ่งสองสามสี่ Enter เดี๋ยวมาดูเวลาเปิดแอปนะครับ เดี๋ยวเปิดเข้าไปที่ Google Chrome เอ้ยเอา Safari ดีกว่า แข่งกันแบบ แข่งกันแบบเนเจอร์เลยสามสองหนึ่ง อ่า อี พอๆกันเห็นไหมครับ เดี๋ยวเข้า YouTube หน่อยนะ โหผมจะพิมพ์ยากไหมเนี่ย สามสองหนึ่ง Y O U อ่า YouTube นะ Y O U YouTube เหมือนกันสามสองหนึ่งไป อือหือ ใกล้เคียง ถือว่าอันนี้ สิบสอง ปีนะครับ MacBook Pro ปี สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ MacBook Pro ปี สิบแปด นะครับ ซี พี ยู ก็ไฮเทคสุดๆแล้ว เนี่ยครับ ก็ใช้งานได้ เทียบเท่ารุ่นใหม่ๆเลยทีเดียว
มีใบเดียวนะ
อ่า อันนี้ก็เอามาเทียบกันเบื้องต้นนะครับว่า หลังจากอัปเกรดไปแล้วเนี่ยนะครับ ใช้อะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ พลังมันขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็น MacBook Pro ปี สิบเอ็ด เองนะครับ ถ้าใช้พวกกราฟิกก็แนะนำแค่ Adobe ซี ซี สองพันสิบแปด นะครับ ก็จะใช้งานได้ดีไว เปิดไว ปิดไว เซฟงานดีเลย อันนี้ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับตัวนี้อัปเกรดไปทั้งหมดไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้อย่างกับรุ่นใหม่ๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากอัปเกรดแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยใต้คลิป หรือว่าไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ก็คือจะมี สอง สาขานะครับ สาขาแรก iOverserve ครับผม แล้วก็สาขาที่ สอง ชื่อสยามแมคอินทอชนะครับ ใกล้ที่ไหนก็ไปใช้บริการได้ที่นั่นนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม ฝากไว้ครับ ความแรงของ MacBook Pro สิบห้า นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ไปครับ สวัสดีครับ
Face in your face. What the hell is going on down there?